ละครหวานรักต้องห้ามเปิดตัว สอง ตอนแรกแบบแปลกใหม่โดนใจแฟนละครค่ะ และเตรียมเพิ่มความสนุกอย่างต่อเนื่องด้วยความแซ่บของตัวแม่ตัวมัมพี่มาช่า กับการเปิดตัวธุรกิจใหม่แบบสวยและรวยมาก มาดามเคสพี่มาช่าเปิดตัวอีก look ในมาดสาวเก่ง Business Woman เจ้าของสโมสรฟุตบอลทีมเอสพาซาฉากนี้บอกเลยว่าสว่างแสบตาเพราะพี่ชาต้องพาชมสนามบอลสุดยิ่งใหญ่ พร้อมแนะนำโค้ชและนักกีฬาสุดหล่อทั้งทีม แต่ละคนเด็ดๆแซ่บๆ ไม่ใช่ซุปตาร์นักกีฬาระดับโลกแต่ก็ใกล้เคียง โดยเฉพาะรูปร่างสุดฟิตเป็นฉากที่พี่ชาโชว์ทักษะรอบรู้เรื่องกีฬา acting ชนะเลิศเพราะตัวจริงไม่ถนัดเลยสักนิด มาดูความสวยเท่กันในหวานรักต้องห้ามค่ะ
ก็เป็นการเปิดตัวมาดูนักฟุตบอลของมาดามเคสเขานะคะว่านักฟุตบอลของเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็เพิ่งซื้อตัวนักฟุตบอลมาใหม่ด้วยเคสมันก็คล้ายๆว่ากำลังอย่างเชิงดูเชิงนักฟุตบอลอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> เอาจริงๆเลยชาเองเนี่ยชาไม่ได้เป็นคนแบบว่าดูฟุตบอลนะก็ต้องมาอาศัยการเรียนรู้เอากับบทบทนี้เหมือนกันก็จะต้องทำความเข้าใจมากหน่อยก็ศึกษาดูบ้างว่าเออมันเป็นยังไงก็ถามว่าเคยเล่นอย่างนี้บทนี้ไหมก็ไม่เคยเล่นนะคะแต่ก็รู้สึกว่าก็ลองในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ